สวัสดีสมาชิกนะครับ ชวนชมรถสวยทรง ViP หนึ่ง คันนะครับ คันนี้สภาพงามๆครับ หนึ่งในร้อยมาฝากสมาชิกเลยครับ คัดและเช็คมาทั้งคันนะครับ รถสวยมากๆนะครับคันนี้ Nissan Cefiro A สามสาม นะครับ สองจุดศูนย์ Auto LPG ปี สองพันสี่ นะครับ สีสันเงาฉ่ำเต็มลำครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในสวยใหม่มากๆนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้ามีม่านข้างแล้วก็มีม่านหลังไฟฟ้านะครับ Center Lock Airbag เอ บี เอส กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าครับ ใช้งานได้เลยครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ รถอยู่ที่ราชบุรีบ้านโป่งนะครับ โทรเจรจาไล่ได้ติดต่อได้ตลอดนะครับ รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องนะครับ คันนี้ติดแก๊ส LPG Energy Reform นะครับ ถังแคปซูลครับ ใช้งานได้ยาวใช้ได้คุ้มมากๆนะครับ ใครที่กำลังหาทรงนี้นะครับ คันนี้เป็นตัวพิเศษนะครับ ปี สองพันสี่ นะครับ ตัวสุดท้ายก่อนจะปรับโฉมแล้วนะครับ เกียร์แน่นช่วงล่างดี ยางใช้งานได้ยาวแน่นอนนะครับ นี่มีม่านข้างแบบนี้นะครับ เบาะคู่หน้าก็ปรับไฟฟ้าทั้งซ้ายและขวา แล้วก็มีม่านหลังไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้า สี่ บานครบสมบูรณ์ ไฟเพดาน สาม จุดนะครับ เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส ภายในสวยมากๆนะครับ ราคานี้สภาพนี้งามมากๆนะครับ เกียร์ก็เพิ่งโอเวอร์ฮอลมาให้เรียบร้อยนะครับ ขับใกล้ขับไกลขับได้ทั่วไทยแถมประหยัดด้วยนะครับ ใครที่กำลังหาเซฟิโร่นะครับ ตัวนี้งามมากๆนะครับ คัดไม่เป็นเช็คไม่ได้นะครับ เราช่วยคัดช่วยเช็คนะครับ ภายในสวยสะอาดกว้างขวางนั่งสบาย เก็บเสียงได้ดีครับรุ่นนี้ กว้างขวางแล้วก็ตกแต่งลายไม้สวยๆนะครับ เงาฉ่ำรอบคันนะครับ ขัดเคลือบไว้เรียบร้อยไฟใสๆนะครับ ครบมากๆนะครับ คันนี้มาชมดูได้ครับ เสียงเครื่องยนต์เดินนิ่งเรียบเงียบเลยนะครับ ใช้งานได้ยาวแน่ โอเวอร์ฮอลมาแล้วนะครับ ใช้กันสบายใจเลยครับ ภายในงามๆครับ มาดูภาพนิ่งนะครับ เบาะหนังสวยๆ ภายในตกแต่งลายไม้ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า เบาะหนังเดิมจากโรงงานนะครับ ใช้งานได้ปกติสมบูรณ์นะครับ สำหรับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านี้นะครับ รถสวยพร้อมใช้นะครับ สไตล์ ViP เบนซ์ญี่ปุ่นนะครับ เบนซ์ Japan ที่ใครเรียกกันเป็น ชื่อเสียงที่ใช้แทนเรียกของเซฟิโร่นะครับ คันนี้สภาพสวยมากๆนะครับ ซื้อไม่ต้องเก็บซ่อมเลยนะครับ พี่คนนี้คัดและเช็คเก็บงานมาให้ทุกระบบเรียบร้อยนะครับ ซื้อไปขับหรูหล่อดูดีผู้ดีเลยครับ คันนี้ดูงามมากๆนะครับ เป็นดำแบบนี้ก็ดูหรูครับ สไตล์นี้ใครชอบ ใครถูกใจคันนี้นะครับ ซื้อไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับ พี่คนนี้คัดและเช็ครถสวยเท่านั้นนะครับ เน้นๆแค่เซฟิโร่นะครับ ขายแค่เซฟิโร่ถึงแบรนด์อื่นจะมีราคาจะดีหรือจะถูกไม่สน ขายแค่เซฟิโร่หลังคาเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับ เป็นของ Japan นะครับ ไม่มีผุนะครับ ใช้ได้ยาวครับ รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ ใครที่สนใจนะครับ คันนี้แอดมินบอกเลยว่าสุดคุ้มนะครับ ราคา หนึ่งแส นหนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ จัดส่งทั่วไทย รับประกันท่านได้รถแน่นอนครับ แจ้งจากช่อง YouTube ได้เลยครับ รถสวยรถดีคัดและเช็คมาเรียบร้อย เอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับ รถทรงหรูสไตล์นี้นะครับ ศึกษาหาข้อมูลนะครับ ใครเล่นเซฟิโร่นะครับ เข้าไปได้ตามแฟนเพจแฟนคลับของเซฟิโร่นะครับ ไปดูอู่เฉพาะอู่เก่งๆ อะไรหาได้ที่ไหน เข้าไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ในนั้นมีข้อมูลแน่นอนนะครับ แฟนเพจเซฟิโร่หรือ เอ สามสอง เอ สามสาม ตระกูลเนี่ยเข้าไปได้เลยครับ รถสวยพร้อมขับพร้อมขายเอกสารครบถูกต้องบริการจัดส่งทั่วไทย